เพื่อนๆเคยเป็นนิ้วล็อกเหมือนเราไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ นิ้วอื่นนี่ลงหมดเลย แต่นิ้วกลางล็อกค่ะ <laughs> จากการที่นั่งถักผ้าเป็นเวลานานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ลงเลยนะคะ วันนี้ก็จะมา คลายนะคะ นวดคลายด้วยตัวเองนะคะ เผื่อเพื่อนๆมีอาการแบบเราก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ อันดับแรกก็จะกดจุดนะคะ เพื่อให้ ความร้อนนะคะ กระจายไปสู่ปลายนิ้วนะคะ ก็จะกดจุดไล่เส้นกลางนะคะของ แขนนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงข้อศอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดไปนะคะ เพื่อนๆ กดหนักหน่อยนะคะ ดูสังเกตว่าเล็บหยิกเข้าเนื้อเลย ก็จะกดจนถึง ข้อศอกเลยนะคะ ก็กดไปเรื่อยๆค่ะ ทุกท่านก็สามารถที่จะกดแบบ กดย้อนนะคะ กดย้อนไปหลายๆรอบเลยนะคะ สังเกตเลยว่าพอเรากดเนี่ยจะรู้สึกถึงปลายนิ้วเลยค่ะ ว่ามันมี จุดที่เชื่อมต่อกันนะคะ อันนี้เป็น เส้นกลางของแขนนะคะ เส้นแขน เส้นตรงกลางเลยค่ะ จากนั้นก็ กด ตรงจุด กลาง นะคะ ไล่เส้นตรงไปเรื่อยๆ จนถึง นิ้วกลาง กดย้ำๆนะคะ กดแรงหน่อยนะคะ อันนี้เราจะกดแรงหน่อยเพราะว่าตัวเองเจ็บ จะสังเกตว่าจุดตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นก้อนแข็งๆค่ะ น่าจะเกิดจากการ เป็นพังผืดแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เจ็บมาก ตอนกดจะรู้สึกว่าเจ็บมาก เพื่อนๆจะค่อยๆกดก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้หายอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เจ็บ เจ็บมาก แต่เราก็ใช้ หนักเน้นแล้วก็หน่วงไว้ค่ะ กดนิ่งๆ เจ็บมาก ตรงนี้เจ็บมากเลย ก็จะกดมาถึงปลายนิ้วค่ะ กดซ้ำไปซ้ำมานะคะ เนี่ยค่ะ บางคนก็อาจจะใช้ยาหม่องช่วยด้วยนะคะ แต่นี่เอาสดๆเลยค่ะ <laughs> เจ็บแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานวดอะค่ะ ก็คลึงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้แข็งมาก ก็จะพยายามทำให้มันนิ่ม จุดตรงกลางระหว่างนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าทุกคนที่เป็นก็จะรู้สึกว่าอาการมันปวด ปวดแล้วก็ แต่การที่เรานวดซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อ ที่เป็นพังผืดคลายตัวลงนะคะ ทำซ้ำไปซ้ำมาค่ะ เพื่อนๆลองทำตามนะคะ ถ้าใครมีอาการเหมือนเรานะคะ นวด นวดคลาย กดจุดตรงกลางอีกนะคะ กดย้อนไปย้อนมานะคะ กดซ้ำไปซ้ำมาหลาย ๆ รอบนะคะ แต่นี่เราใช้แรงนะคะ ใช้แรงเข้าไปแล้วก็กดหนัก ๆ ไปเลยนะคะ ปวดบ้างปวดมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูผลลัพธ์นะคะ มันได้ผลจริง ๆ ค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ เนี่ยค่ะ กดซ้ำไปซ้ำมาตรงนิ้วกลางนะคะ นิ้วกลางที่เรามันล็อกนะคะ อันนี้เป็นคลายกล้ามเนื้อได้ดีมากเลยอ้าว เนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เมื่อกี้แบบแตะไม่ได้เลย ตอนนี้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ละ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ เห็นไหมคะ ดีขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆพยายามที่จะทำบ่อยๆนะคะอย่างใครมีอาการแบบนี้ก็จะทำทุกวันเลยค่ะทำทายาหม่องไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันลื่นแล้วก็กดได้ง่ายขึ้น แต่เราเป็นหมอเราซ่อมเอง <laughs> เราซ่อมเราเองค่ะ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบเราค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะกดจุดตรงที่เป็นพังผืดนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ งอได้แล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปตอนจนจบเลยค่ะ วันนี้มาอัดคลิปเพื่อเป็นวิทยาทานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ